แม่ลีของแก้มบุ๋มเคลียร์ดราม่ายันไม่พูดโกหกเพราะผิดศีลห้าลั่นจบปริญญา4ใบ พูดแต่สิ่งที่ดี จากดราม่าระหว่างนางเอกกับนางร้ายที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้สนั่นวงการบันเทิง ซึ่งฟากนางร้ายก็คือแก้มบุ๋มปรียดา ส่วนนางเอกก็เป็นที่รู้จักในวงกว้าง และเมื่อไม่นานมานี้นางเอกคนดังกล่าวเพิ่งออกมาเปิดใจว่าจะไม่ขอร่วมงานด้วยตลอดไป ล่าสุดวันนี้แม่ลีของแก้มบุ๋มออกงานก็ถูกถามเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น ก่อนจะตอบแม่ลีก็ยิ้มยิ้มพร้อมบอกไม่ค่อยมีเสียง แต่ยืนยันไม่เคยพูดโกหก เสียงไม่ค่อยมีเพราะว่าต้องเอาไปรับจ้างไลฟ์สดตอนนี้ ไลฟ์สดจาก120,000ก็เหลือ100,000ต้องเก็บเสียงไว้เพราะว่าอาชีพที่ทำคือพูดอะไรก็ได้ที่ออกมา สมองเราแล้วเป็นความจริงอย่างเช่นมนุษย์ก็เหมือนต้นไม้ใส่ปุ๋ยพรวนดินจะเจริญเติบโตได้อย่างไร ถูกต้องไหมคะ มันสมประการที่เราเรียนจบมาปริญญา4ใบนะคะ เราพูดในสิ่งที่ดีและเป็นความจริง ความจริงเท่านั้นที่จะอยู่ของโลกใบนี้ นี่สำหรับแม่ลีเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองที่จะมีชีวิตที่เดินทาง อายุตั้งแต่ 58 ปี เราจะไม่พูดโกหก ส่วนเรื่องกระแสตีกลับไปหาแก้มบุ๋มแม่ลีแจ้งว่า เราทำงานเราเอาเวลาทั้งหมดในชีวิตเราทำงานหาเงิน เพราะว่าการทำงาน เรานอนแล้วก็เสียเงิน เราต้องหาเงินเปิดแอร์ตื่นมากลางดึก เข้าห้องน้ำ เอาเวลาทำมาหากิน นักข่าวถามต่อยืนยันเรื่องทุกอย่างที่เราพูดคือความจริงแม่ลีตอบว่าไม่รู้ว่ายืนยันอะไรแต่พูดทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะทำงานไม่ว่าจะการดูแลตัวเองหรืออะไร ไม่ว่าจะความลำบากทุกอย่างคือความจริง เราไม่ได้กล่าวถึงใครเพราะว่าจริงๆแล้วเราเอาตัวเองให้มีความสุข ดูหน้าตาดูผิวพรรณดูรอยยิ้มทุกอย่าง เอามาเก็บรายละเอียดเขียนคิ้วให้ตรงกันมีความสุขค่ะ มาโฟกัสที่การทำงานมาโฟกัสชีวิตใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น มีแค่2วันเมื่อวานกับวันนี้ วันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มีชีวิตหรือเปล่า ณ วันนี้เอาความสุขมาดู หน้าตาไม่ต้องเสแสร้งปริญญาจบ ต้องนานแล้วไม่ได้ใช้แต่เอาความรู้ที่มีอยู่ในสมองออกมาใช้ในชีวิตประจำวัน